เริ่มแรกเลยนะคะ ก็ดับเบิลคลิก เปิดฟอร์มไปเลย ซึ่งตรงนี้ไม่ได้เป็นฟอร์มที่ให้นักเรียนทำนะคะ ส่วนนี้จะเป็นฟอร์มสำหรับเจ้าของฟอร์ม หรือคุณครูเท่านั้นนะคะ ซึ่งถ้าคุณครูต้องการที่จะส่งให้นักเรียนไปทำคุณครูจะต้องกดตรงนี้ค่ะ ส่ง ปุ่มสีม่วง หรือถ้าเป็นเมนูภาษาอังกฤษก็จะเป็น send นะคะ ก็คือกดเข้าไปเลย แล้วก็ มาที่ ตรงนี้ก็ได้นะคะ ถ้าคุณครูมีอีเมลนักเรียนก็สามารถใส่อีเมลไปเลยหรือว่าง่ายๆก็คือใช้แบบนี้ค่ะ ใช้ลิงก์แชร์เข้าไปใน Google Classroom นะคะ แชร์เข้าไปในแชทเพื่อให้นักเรียนคลิกเข้าไปทำเลยก็ได้ก็คือ แล้วก็ตัดให้มันสั้นลงนะคะ เพราะว่ามันจะได้ เวลาก๊อปมันจะได้ไม่ตกหล่นค่ะ สั้นลงมันก็จะก๊อปง่ายขึ้นก็กดคัดลอกไปเลย แล้วครูก็เอาลิงก์นี้นะคะ ไปวางไว้ที่ไหนก็ได้ที่เด็กสามารถที่จะกดเข้าไปทำได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเราจะดูได้ไงว่าเด็กเห็นภาพอะไร ซึ่ง สิ่งที่เด็กเห็นมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ โดยที่เราสามารถดูที่แสดงตัวอย่างแบบนี้นะคะ รูปดวงตาก็คือคุณครูสามารถดูตัวอย่างว่าเด็กจะเห็นแบบไหน อันนี้คือภาพที่เด็กจะเห็นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ Fill in your personal information ก็ใส่เลขไป สมมติว่าของหนูก็เป็นเลขที่1ชื่ออะไรก็ลอง พิมพ์ไปเลยค่ะ สมมติว่านักเรียน ทำจนถึงข้อสุดท้ายก็ กดเข้าไปนะคะ แล้วก็มันจะมีปุ่มให้เรากดส่งนะคะ แล้วก็กดส่งเลยค่ะ ปึ๊บซึ่งตรงนี้เขาบอกว่า your response has been recorded ก็คือ ข้อมูลเนี่ยนะคะ ที่เราส่งไปมันได้รับการบันทึกแล้ว ซึ่งนักเรียนจะไม่ได้รู้ว่าข้อสอบที่ถูกต้องคืออะไร หรือว่าคะแนนของตัวเองเป็นอะไรนะคะ ตรงนี้มันก็จะดีที่นักเรียนไม่สามารถที่จะไปบอกข้อสอบเพื่อนได้นะคะ ก็ ปิดไว้แค่นี้ค่ะ อันนี้ก็คือเราจะเห็น ซึ่งพอนักเรียนมีนักเรียนตอบกลับปุ๊บ มันก็จะขึ้นแบบนี้ว่าจำนวนตอบกลับเท่าไหร่กดเข้าไปดู ค่ะ ก็จะมีข้อมูลขึ้นมาเชิงลึกว่า มีคะแนนมีนักเรียนชื่ออะไรบ้างนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตอบผิดตอบถูกนะคะ แล้วก็เลขที่อะไรอะไรก็ว่าไปนะคะ อันนี้จะเป็น name นะคะ เป็นชื่อเนาะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้สำคัญมากก็คือถ้าคุณครูต้องการปิดการตอบรับคุณครูก็คลิกตรงนี้ปึ๊บ เขาบอกว่าไม่เปิด รับคำตอบแล้ว เพราะฉะนั้นนักเรียนที่ทำไม่ทันนะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ แบบฟอร์มนี้ไม่รับคำตอบอีกแล้ว อันนี้คือหมายถึงว่านักเรียนทำไม่ทันนะคะ ถ้าทำทันก็จะเป็นเหมือนเมื่อกี้ค่ะ ตอนที่ส่งมา ตอนนี้มันก็จะปิดเลย ไม่มีใครที่จะสามารถส่งได้อีกต่อไป ข้อมูลมันก็จะอยู่ในนี้ เท่าที่นักเรียนที่ส่งมาทันเวลาเท่านั้นค่ะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าครูจะนำไปใช้ให้ครูกดส่งตรงนี้ค่ะ จะได้ลิงก์มาเลย ก็กดลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็คัดลอกแล้วก็เอาไปแปะให้นักเรียนเลยนะคะ นักเรียนก็จะได้แบบฟอร์มที่ใช้ทำ